ให้ความสำคัญกับเขาเยอะมากนะคือถ้าหยิบกล้องตัวแรกถ้าเลือกได้ผมเลือกกล้อง Film คุยกับเขาด้วยการที่แบบสนิทสนมให้เกียรติซื้อขนมกินกันกินก๋วยเตี๋ยวของเขาอะไรเงี้ยคือผมเรียกว่าการถ่ายภาพคือชีวิตของผมมันมีการกินการอยู่การได้สัมผัสกับผู้คนได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เจอของสวยงามของเก่าๆได้เจอดอกไม้ได้เจอท้องฟ้า ได้ขึ้น Film ได้ล้าง Film ได้เอา Film มานั่งเรียงกันได้เช็ดเลนส์ทำอะไรเงี้ยมันคือชีวิตนะฮะการถ่ายภาพผมคือชีวิตนะฮะ ก็คือเล็กๆเลยฮะคือจับกล้องไม้แล้วพอจับจริงจังเนี่ยก็เริ่มอยู่อำนวยศิลป์นะแต่พอมาจริงจังก็คือตอนที่เรียนที่ศิลปกรรมจุฬาอันนั้นคือเต็มที่เลยเพราะว่าเลือก ทางด้าน major photo fine art เลย แตกต่างกันพอเวลาเริ่มเรียนเนี่ยจะเกรงนิดนึงเพราะว่ามีครูมาตรวจสมัยตอนเด็กๆนี่คือจับตามภาษาเด็กมันก็จะเบิกบานสนุกสนานตามช่วงวัยฮะ FM2 M2 เลยครับเป็นกล้องของนักเรียนสมัยนั้น ฮะคุณแม่ซื้อให้เพราะว่าบอกแม่อยากได้แม่ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่น แม่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะแม่ฝากนักข่าว ที่คุณแม่นับถือบอกว่าลูกจะเรียนเป็นช่างภาพช่วยซื้อของที่แบบว่าสมกับนักเรียนหน่อยเขาก็ซื้อกล้องมาหนึ่งตัวพร้อมเลนส์35 35 105นะฮะเลนส์ตัวนี้ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ดีมากฮะ เดินทางมันเดินทางตั้งแต่พอจับกล้องได้ก็เดินทางแล้วหิ้วกระเป๋าหนึ่งใบเดินไปหัวลำโพงไปพระพชัยไปซื้อ Film หนึ่งม้วนกลับมาแล้วก็กลับมาร้านแล้วก็ไปซื้ออีกทีละม้วนไอเฮียถามว่าทำไมไม่ซื้อเป็นโหลบอกว่าไม่กล้าพูดคือตอนนั้นไม่รู้ว่าเรื่องงบประมาณมันมีผลก็คือตังค์มันมีเท่านั้นนะฮะก็ซื้อทีละม้วน <laughs> แล้วก็เดินมาล้างแล้วก็ไปซื้ออีกเช้าเช้าล้างเสร็จบ่ายไปซื้ออีกม้วนหนึ่งมีตังค์ก็ตอนอยู่มหาลัยก็ทุ่มให้กับกระดาษอัดรูปก็สั่งที่โกดัก สั่ง ของอักฟาก็สั่งจากเยอรมันอะไรเงี้ยคือทุ่มเงินตังค์ไม่เหลือเพราะว่าทุ่มเงินกับกระดาษอัดรูป น้ำยาล้าง Film พิเศษแล้วก็ film ไทส์พิเศษที่เราคิดว่าเฮ้ยพวกโปรเขาใช้อะไรก็อยากเอามาลองนะ ผมว่าคนใช้กล้องเนี่ยเป็นคนที่นำเทรนด์มาตั้งนานแล้วเพราะเป็นคนกักกันอย่างน้าสาวผมเนี่ยกักกันซื้อกล้องเพราะว่าเขาเรียนเมืองนอกเขามาต่างจังหวัดเนี่ยเขาใส่กระโปรงสั้นญาติผมเห็นว่า โอ้โหลูกเธอเนี่ยใส่กระโปรงสั้นถือกล้องมันสมัยก่อนมันเวอร์ไงมันเวอร์มากคือผมว่าคนใช้กล้องเป็นคนที่นำเทรนด์เพราะว่าหนึ่ง เป็นคนที่ รู้จักใช้ชีวิตนะผมมองว่าไม่จำเป็นต้องเป็น artist เป็นช่างภาพแต่ว่ารู้จัก การใช้เวลาว่างที่มีประโยชน์รู้จักการบันทึกรู้จักการเรียนรู้เพราะการใช้กล้องต้องเรียนรู้ตลอดเวลาต้องศึกษาต้องมีสติเปิด F เท่านี้มีผลอย่างนี้ Shutter อย่างนี้มีผลเท่านี้ใช้ Film แบบนี้แสงแบบนี้เป็นอย่างนี้ ใช้เป็นหลักเลยฮะทุกครั้งที่ออกไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยเอางี้ดีกว่า ไม่เกี่ยวกับงานที่ถ่ายประจำวันที่ผมถ่ายด้วยความชื่นชอบไม่มีใครจ้างส่วนใหญ่ผมจะบอกโอ้ยมีคนจ้างจริงๆพระเจ้าจ้างผมมาให้ผมถ่ายรูปทุกวัน คือเนื่องจากผมถ่ายรูปมาตั้งแต่ต้นน่ะ เราใช้กล้องฟิล์มเนี่ยเราค่อนข้างจะ มองเห็นปลายทางว่ารูปมันจะสวยขนาดไหนน้ำหนักถ้าเป็นขาวดำเนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณไหนแล้วก็ contrast เป็นยังไงอารมณ์ของภาพเป็นยังไงแล้วก็ความนุ่มนวลลึกซึ้งของมันเนี่ยเรารู้ ตอนนั้นยังไม่รู้จัก street เพิ่งรู้จักไม่กี่ปีตอนเด็กมาบอกว่าอาจารย์อย่างนี้เรียก street บอกว่าเป็นคนไม่รู้จักแนวงานศิลปะอะไรแล้วไม่สนใจไงฮะคือสนใจอย่างเดียวคือถ่ายภาพต้องคม ถ่ายภาพต้องอยู่บนขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายภาพต้องมีสติแล้วก็ถ่ายแล้วก็ดูพิจารณาแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับมันนิดนึงนานหน่อยอะไรเงี้ยแนวผมเนี่ยคือผมพยายามถ่ายทอดอะไรที่จริงที่สุดเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนที่เลือกสถานที่ ในการถ่ายมากเลยให้ความสำคัญเรื่องแสง การเข้ามาของแสงทิศทางบรรยากาศ คือถึงหมวดที่เป็นภาพเกี่ยวกับภาพผู้คนภาพสถานที่นะฮะผมจะเลือกสถานที่เลือก ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ของมันว่าโอ้มันบรรยากาศมันดูออกมาแล้วสวยออกมาแล้วให้โทนของภาพเป็นอย่างนี้เลือกคนนะฮะ แล้วก็ถ่ายทอดให้จริงที่สุดเลย ไม่ปรุงคือจริงไม่ได้ไม่ถึงว่าดิบนะคือปรุงก็ปรุงเท่าที่ไม่ทำให้สิ่งต่างๆมันถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็บันทึกเรื่องราวหรือสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยจริงที่สุด เอาอย่างน้อยทำให้ผมมีสถาบันการถ่ายภาพเป็นของเอกชนนะฮะซึ่งไม่ต้องไปพึ่งผมคิดว่าคนไม่ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยในอนาคตเนี่ยสมัยก่อนที่ผมจะเรียนเนี่ยผมต้องเรียนกับครูและเรียนยากสมัยก่อนต้องเรียนผู้ช่วยเขาหรือว่า take course เนี่ยก็ยากต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือไม่ก็ต้องหาครูเก่งๆซึ่ง ต้องเข้าไปเป็นผู้ช่วยเขาเนี่ยกับคนที่เปิดโรงเรียนเป็นครูเองเนี่ยเขาตั้งใจมาเป็นครูเขารู้วิธีการจิตวิทยาความเป็นครูแต่ว่าเราไปเป็นผู้ช่วยเขามาเนี่ย มันมีแต่งานจริงครับบรรยากาศมันก็คุณก็รู้อยู่งานจริงนี่คือไปถามอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นความรู้จะรู้ได้ก็ต้องมาสักหลังจากเข้า shooting งานเสร็จแล้วก็มาถามแล้วส่วนใหญ่จะเป็นงาน commercial ซึ่งผมเรียนด้าน fine art มาผมอยากเปิดโรงเรียนนี้เพราะว่าหนึ่งผมมองว่าเอ๊ะเราน่าจะมีพื้นที่สำหรับการถ่ายทอดความรู้กับ คนที่เขาอยากเป็นช่างภาพ นะฮะก็เลยตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาแต่ว่าคนเรียนไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีคนมาเรียนแล้วก็เป้าหมายเนี่ยจะผลักดันให้เป็นสถาบัน